สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาวิเคราะห์ศึกฟุตบอลเซกุนด้าสเปนระหว่างฟูเอนลาบาต้าพบกับมายอร์ก้าราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอฟูเอนลาบาต้าเตรียมเปิดสนามเอสตาดิโอเฟร์นันโดตอเรสต้อนรับการมาเยือนของทีมมายอร์ก้าโดยเจ้าบ้านฟูเอนลาบาต้าสามารถปลดล็อกตัวเองมาได้ในเกมที่แล้วทำให้พวกเขานั้นขยับขึ้นมาอยู่ในพื้นที่กลางของตารางได้แล้วนะครับและทำให้ผลงานตลอด 9 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นแพ้มาแค่หนเดียวส่วนทางฝั่งมายอร์ก้าภายใต้การนำทีมของหลุยส์กาเซียต้องการ 3 แต้มอยู่แล้วนะครับเพื่อให้ตัวเองนั้นขึ้นเป็นจ่าฝูงซึ่งผลงานของทีมในช่วงหลังนั้นก็ตกลงไปเพราะตลอด 2 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการไม่ชนะใครนะครับดูแล้วเกมนี้มายอร์ก้าภาพรวมของผลงานนั้นดีกว่าอยู่แล้วประกอบกับต้องการ 3 แต้มเพื่อขึ้นเป็นจ่าฝูงแต่ดูแล้วด้วยเหตุปัจจัยในเรื่องของเรทกำแพงที่มันจะยังไม่สมเหตุสมผลอยู่แบบนี้ดังนั้นเกมนี้ลุ้นเจ้าถิ่นน่าจะเหมาะสมมากกว่าครับทีเด็ดฟันธงวันนี้วางไปเลยฟูเอนราบาต้าสกอร์ดิคาดฟูเอนลาบาต้าเปิดบ้านเชือดมายอร์ก้า 1-0 และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไปแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลยและถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยจัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน